มันเน้นเป้ามันเอาใหญ่
เล่นอะไรดีวะเนี่ย
อย่าเอา
โตโต้โตโต้ก็ไม่เล่นอาวีโตโต้ไม่ตอบอ่ะ
ไข่มันเขาออกออก
มีการ
เอกไอ้สัตว์
ใช่เราจะไปลงแรงกันเราจะไปลงแรงกัน
เลยใช่ลองแรงกันลงเงาเวียเลย
พูดอะคนนี้ใครพูดวะเดี๋ยวกูดูก่อนทำไมใครพูด
เอาเอง
คนที่เล่นกันเมื่อวาน
ไม่ฟังอ่ะ
คนที่เป็นลูกไฟปะ
คนชื่อไม่ฟัง
น่าจะไม่บักกูดูทรงนี้เนี่ย
ไอ้เชี่ยกูดู stream กูยังแรกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้นนท์มึงดูนี่อีกแหละไอ้คนที่มันเป็นฝรั่งผมสีที่มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอะ ไอ้เชี่ยแม่งเหมือนกินเหมือนกินเหมือนกินไอ้เนี่ยเขาเรียกกินอะไรวะกินโซนไอ้เชี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ เกมมึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยถ้า Genshin Impact แม่งอัปเดตมาทุกทวีปอะกูบอกเลยเครื่องระเบิด
คอมก็เอาไม่อยู่
ถึงยังไม่ครบเลยเนี่ย
เออนี่ยังไม่ครบนะไอ้เหี้ยนี่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
นั่งดูพาวลินดีกว่า
ไอ้เหี้ยถ้าอัปเดตมาครบ
โอเคได้อีก
ถ้าอัปเดตมาครบนะกูว่าเป็น100 กิกอะ
กูได้แค่ 2.9%อันเดอร์
เมื่อกี้แม่งนั่งตี10 11M อยู่ไว้สักพักหนึ่งเอ๊ะ
ไอ้มันเข้าเข้าออก
และยิงกระบาลโคตรเจ๋ง
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
ไม่มีนะ
โอ้ ว้าว
โอเคครับ
มาก
อืม
เอ้ยโตโต้ก็เล่นเหรอ
เล่นอะไร
ขับโตเล่น
กันชิมอิมแพกกัญญารัตน์ ใช่ป่ะเออกัญญารัตน์แล้วคนนั้นคือใครอะคน
จริงก็ดี
กินเกมแห่งความกลัว W
เลขหนึ่งคือใครวะ เลขหนึ่งคือใครวะไอ้ข้าวเบอร์หนึ่งอะ
อืม หมีที่ไหนเหี้ยเล็กหนึ่ง
เบอร์หนึ่งน่ะมันเรียงตามเลขอะมึงหัดดูแก่
เราคือดาวเบอร์เดอะซินโด
ตาม เนี่ยเหรอ
เอาไม่
เสียเลย
เอามาโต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 ไม่ได้เล่นเหรอโต
ไม่ตอบ เย่ว่าไม่ตอบ
ห่วยเหี้ย
เนี่ยผลไอดี
เองแต่ไม่ได้
นี่ทุกคนไม่อยากเล่น
ให้มันแรง
นั่น
มันแรงอยู่
ใครเขาออกออกวะ
พี่
ตอนนั้นเจอเนี่ยเว้ยยักษ์คนเล่นดูดเลือดเอาเผากูมากับผลเงาเว้ยกูตายหา
เออ
แม่งไอ้เหี้ยแม่งดูดเลือดอย่างเดียวเลยกูรับไม่ได้
ไอ้เหี้ย เกม
ฮะ
แม่งดูดเลือด
ไอ้นั่นอะ เท่ากูนมัดซุปแล้วก็พ่นเงาอะ
เออ
ไปละ
นั่นแหละ
มัดซุปมันแม่งดูเลือด
ใครไปอ่ะ
ดูเลือดโคตรรัว
แล้วก็ เนี่ยไปเจอคอมโบนึงมาเว้ยแม่งเอาติดผลเงาแล้วกันท่าระเบิดแล้วมันก็เอาละไอ้ท่าตีของมากันกอยระเบิดพร้อมกัน ไอ้เหี้ยกูตายเลย คามิกาเต้บอมเบอร์เนี่ย มึงเอามาระเบิดโดยเฉพาะเลยนี่หว่า แม่งเอามาระเบิดโดยเฉพาะเลย ว่าที่หา คามิกาเซ่บอมเบอร์
นี่เฮียอะไรเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย
สอบส่งอะไรอะปัญญาอ่อน
พี่เกมมึงดูโคตรน่ากลัวเลย
เออน่ากลัว ว้าวแมจิก
เมจิก
ตัวเฮียอะไรเนี่ย ไอ้เฮียแม่งแท็กตัวเองได้ด้วย
แมจิก
แท็กตัวเองได้ด้วยโคตรเฮีย
เมจิก เวทมนต์ไอ้เหี้ย
เกมมึงลองแท็กดิ
นั่นคือเวทมนต์ แท็กได้เหรอ
ไม่อะ
แท็กตัวเองได้ด้วยมึงดูดิเกม
ปัญญาอ่อนโพเจอร์
ลอง ลองครับ แท็กเอาจะแท็กเองได้กูงงเลย <laughs> เฮ้ยเมจิก
แมจิก
มาจิก
นี่กูแท็กเพลงกูงงว่า
บ้านใครเขามีงานเนาะ อยู่แถวๆทางบ้านมึงปะ
ไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลยได้ยินแต่เสียงแอร์เนี่ย